สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 16 สิงหาคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน อย่างสุดใจ สุดจิต สุดความคิดของท่าน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ท่านสามารถทำได้ครบถ้วนบริบูรณ์หรือ พระเจ้าถาม ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 22 ข้อที่ 37 ถึง 39 พระเยซูตรัสตอบว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านอย่างสุดใจ สุดจิต และสุดความคิดของท่าน นี่เป็นพระบัญญัติข้อสำคัญที่สุด และข้อแรก ข้อที่สองก็เช่นกัน คือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูชี้ให้เห็นว่าท่านต้องรักษากฎบัญญัติเดิมของพระเจ้าเหล่านี้ด้วยตนเอง ซึ่งท่านไม่สามารถทำได้สมบูรณ์หรอก ท่านเองก็รู้อยู่แก่ใจแล้ว ท่านต้องกลับใจใหม่ หันมาพึ่งพาวางใจในพระองค์ ผู้เป็นพระเมสสิยา ผู้ซึ่งพระเจ้าสัญญาว่าจะประทานให้ท่าน เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านเท่านั้น เพื่อท่านจะได้บังเกิดใหม่ และพระเยซูคริสต์พระบุตรพระเจ้าก็มากระทำให้คำสัญญานี้สำเร็จเรียบร้อยเกือบ 2,000 ปีแล้ว โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และเป็นขึ้นมาใหม่ในวันที่ 3 แล้วพระเจ้าก็เริ่มต้นบัญญัติใหม่ในพันธสัญญาใหม่กับมวลมนุษย์ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 23 ได้บอกว่า และนี่แหละเป็นพระบัญญัติใหม่ บัญญัติเดียวของพระองค์ คือว่าให้เราทั้งหลายวางใจในพระนามของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ และให้เรารักซึ่งกันและกันตามที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ในใจแก่เรา พระเยซูคริสต์ตรัสไว้ดังนี้ว่าในพระธรรมยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 34 เราให้บัญญัติใหม่เพียงบัญญัติเดียวไว้แก่เจ้าทั้งหลาย คือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน เราได้รักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไร เจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ตอนที่เราบังเกิดใหม่ พระเยซูได้แบ่งปันชีวิตนิรันดร์ซึ่งมีลักษณะเป็นความรักที่เหมือนพระเจ้าให้แก่เรา เราจึงมีลักษณะเป็นความรักเหมือนพระเยซู แล้วเราจึงสามารถแบ่งปันความรักที่เหมือนพระเจ้านี้ให้แก่คนอื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติจากวิญญาณใหม่และใจใหม่ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 3 ได้บอกว่า เพราะนี่แหละเป็นความรักต่อพระองค์ คือเราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติใหม่ของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระ ท่านไม่รู้หรือว่าความรักแท้ที่เหมือนพระเจ้าเป็นลักษณะธรรมชาติที่อยู่ในวิญญาณในใจเราอยู่แล้วเมื่อเราบังเกิดใหม่ เราแค่ฝึกฝนยอมปล่อยให้ธรรมชาติของความรักนี้ฉายแสงออกมาเป็นความประพฤติเท่านั้นเอง แบ่งปันออกไปให้ผู้อื่นเหมือนกับที่พระเยซูได้แบ่งปันให้กับเราแล้ว ความรักเป็นลักษณะธรรมชาติของวิญญาณและจิตใจของเราที่เกิดใหม่ เราแค่รับรู้ความจริงนี้ และฝึกฝนตามธรรมชาติของความรักที่เหมือนพระเจ้านี้ให้ฉายแสงออกมาเท่านั้นเอง ซึ่งไม่เป็นภาระเลย เพราะมันเป็นไปตามธรรมชาติที่เราเป็นอยู่ เหมือนเป็นปลาก็ว่ายน้ำตามธรรมชาติ เป็นนกก็บินตามธรรมชาติ เป็นงูก็เลื้อยตามธรรมชาติ เป็นคริสเตียนบังเกิดใหม่ ก็เป็นความรักตามธรรมชาติ พระเจ้าอวยพรครับ